สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเมย์นะคะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของวงกลมกันต่อจากเมื่อวานนะคะ อันนี้เป็น เวอร์ชันที่สอง ทีนี้นักเรียนดูนะคะ มันมีความยากและซับซ้อนขึ้นอ่ะดูโจทย์ผ่านๆก่อนเนาะอ่ะจะเห็นว่าเอ๊ะมีรูปมาให้ด้วย เราต้องหาพื้นที่อะไรเนี่ย มีมีวงแหวนใช่หรือไม่อ่ะเหมือนคุ้นๆไหมคะวงแหวนเคยทำไปยัง เคยไปแล้วนะใบงานก่อนหน้านี้นะคะ เอรูปภาพมันมีลักษณะ แปลกๆเข้ามาใช่ไหมคะ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานง่ายกว่านี้เนาะอ่ะทีนี้นักเรียนดูนะ ขอทบทวนก่อน พื้นที่วงกลมนักเรียนใช้สูตรอะไรคะ พาย <coughs> พาย r ยกกำลังสอง โอเค ทีนี้นักเรียนทบทวนหน่อยลูก ค่าพายมีค่าประมาณเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ หรืออะไรคะ สามจุดหนึ่งสี่ ใช้ค่าไหนให้ดูที่โจทย์ อ่า โจทย์จะบอกรัศมีมาหรือ นักเรียนดูนะคะ ถ้าไม่บอกรัศมีก็จะบอกเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะถ้าบอกรัศมีมาให้นักเรียนดูอันนี้ก่อน ว่า รัศมีเนี่ยมันหารเจ็ดลงตัวไหม ถ้ามันหารเจ็ดลงตัวให้ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ถ้าหารเจ็ดไม่ลงตัวใช้ สามจุดหนึ่งสี่ โอเคเนาะ ถ้ามันไม่มีทศนิยมเนี่ยนักเรียน เราไม่จำเป็นต้องใช้ สามจุดหนึ่งสี่ เพราะทศนิยมมันคิดเลขยาก อ่า โอเคนะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งบอกว่าสนามรูปวงกลมเมื่อวัดจากจุดศูนย์กลางไปยังขอบสนาม ขอบสนามด้านในนะคะ ตรงนี้ ได้ แปดสิบสี่ เมตร และวัดจากจุดศูนย์กลางนะคะ ไปยังขอบสนามด้านนอก ได้ เก้าสิบเอ็ด เมตร ถามว่าถนนที่ล้อมรอบสนามนี้จะมีพื้นที่เท่าไหร่ ถนนก็คือพื้นที่ที่เราแรงเงาตรงนี้นั่นเอง มันเหมือนกับวงแหวนใช่หรือไม่ เหมือนไหมคะ วงแหวนนักเรียนจะเห็นว่าถ้ามันเป็นวงแหวนมันจะมีวงกลมอยู่สองวง คือวงนี้ ที่มีเส้นศูนย์ อ่า โทษทีค่ะ รัศมี รัศมีเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด วงนี้นะ อ่ะ ครูโยงออกมาให้ดูก่อน วงนี้ และอีกวงหนึ่ง อีกวงหนึ่งก็คือ วงนี้ค่ะ วงนี้ วงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่คะ แปดสิบสี่ เมตร อ่ะ ยกออกมา มีอยู่สองวง เราจะหาพื้นที่วงแหวนทำยังไงคะ จำได้ไหมเอ่ย เราต้องหาพื้นที่วงใหญ่ และหาพื้นที่วงเล็ก แต่เราไม่เอาตรงนี้ ไม่เอาตรงนี้คือไม่เอาวงเล็กใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเอาพื้นที่วงใหญ่ลบกับพื้นที่วงเล็ก โอเคไหม อ่า โอเคนะคะ ครูจะขอลบรูปหน่อยเนาะ อ่ะ พื้นที่วงใหญ่ ขออนุญาตขีดเส้นตรงนี้ไม่น่าพอ พื้นที่วงใหญ่ พื้นที่วงใหญ่ใช้สูตรเดียวกันคือ พาย r ยกกำลังสอง อ่ะ พาย r ยกกำลังสอง ทีนี้ขอขยับเนาะ พายข้อนี้ใช้อะไร เดี๋ยวเราดู r ก่อน วงใหญ่ วงใหญ่รัศมี อ่ะ โทษทีลูก วงใหญ่รัศมีเท่าไหร่คะ รัศมี เก้าสิบเอ็ด อ่ะ เก้าสิบเอ็ด คูณ เก้าสิบเอ็ด แล้วเราสังเกตว่า เก้าสิบเอ็ด ถ้าเราเอาไปหารเจ็ดลงตัวไหมคะ ลงตัวไหมอ่ะ ลองดิ เก้าสิบเอ็ด หารเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ลบกันเหลือสอง ชักหนึ่งลงมาเป็นสาม ชักหนึ่งลงมาเป็นสาม เจ็ด สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด โอเค ลงตัว เพราะฉะนั้นลงตัวเราควรจะใช้ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดกันเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สิบสาม ได้ เก้าสิบเอ็ด โอเคไหมคะ อ่า เจ็ดสิบสาม ได้ เก้าสิบเอ็ด เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนเนาะ ทีนี้เราจะเหลืออะไรบ้าง เราจะเหลือ เหลือ ยี่สิบสอง คูณ สิบสาม คูณ เก้าสิบเอ็ด นักเรียนจับคูณกันเลย อันนี้นักเรียนต้องฝึกคูณนะคะ เลขสองหลัก ฝึกคูณเลขสองหลักนะ เหลือ ยี่สิบสอง คูณ สิบสาม คูณ เก้าสิบเอ็ด อ่ะ ไปคิดในกระดาษทดเลขมา นักเรียน ถ้านักเรียนไม่ฝึกคิดเวลาสอบในห้องนักเรียนจำไม่ได้นะคะ อยู่บ้านกดเครื่องคิดเลขได้ไหม อ้าว ได้ เพราะครูไม่รู้ค่ะ อ่า ได้เท่าไหร่คะ สองหมื่นหกพันยี่สิบหก หน่วยเป็นอะไรคะ ตาราง ตารางอะไรคะ ตารางเมตร พื้นที่นะคะ หน่วยเป็นตาราง อ่ะ วงเล็ก วงเล็ก นักเรียนวงเล็ก พื้นที่วงเล็ก มา พื้นที่วงเล็ก เท่ากับพาย r ยกกำลังสอง ข้อนี้รัศมีเป็น แปดสิบสี่ คูณ แปดสิบสี่ พาย เราควรใช้เป็นอะไรคะ พาย ดูซิ ใช้เป็น ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด ได้หรือไม่ เราเอา แปดสิบสี่ ไปหาร เจ็ด ลงตัวไหม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ลบกันเหลือเศษหนึ่ง ชักสี่ลงมา เจ็ด สอง ได้ สิบสี่ อ่ะ ลงตัวพอดี ได้ สิบสอง ท่องสูตรคูณก็ได้ลูก เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ ครูก็ลืมจ้ะ อ่ะ โทษที เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สิบสอง ได้ แปดสิบสี่ หนูเหลืออะไรคะ เหลือ ยี่สิบสอง เหลือ สิบสอง เหลือ แปดสิบสี่ อ่า เหลือ โอ้ย ขอโทษทีค่ะ ยี่สิบสอง คูณ สิบสอง แล้วก็คูณ แปดสิบสี่ จะคูณเยอะนิดหนึ่งเนาะ ได้ออกมาคำตอบเป็น อันนี้คิดในกระดาษทดเลขนะคะ ก็ได้เป็น สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยเป็นตารางเมตร อ่ะ โอเค เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องหาพื้นที่วงใหญ่แล้วก็ลบด้วยพื้นที่วงเล็กใช่ไหม ดังนั้นโจทย์ถามว่าถนนตรงนี้ค่ะ ถนนที่ล้อมรอบสนามจะมีพื้นที่เท่าใด อ่า ถนนที่ อ่า ทางนั้นถนนที่ล้อม รอบ สนาม จะมี พื้นที่ สองหกศูนย์สองหก ลบ สองสองหนึ่งเจ็ดหก อ่ะ ขออนุญาตเท่ากับตรงนี้เนาะ เท่ากับคำตอบตรงนี้นะคะ หน่วยเป็นตารางเมตร นักเรียนไปลบเอาเองนะคะ โอเคไหม อ่ะ ทันไหมคะ ถ้าเป็นวงแหวน พื้นที่ที่แรงเงาตรงนี้นะคะ เอาวงใหญ่ลบวงเล็กเนาะ ทีนี้นักเรียนไปดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ดูจากรูป มันก็น่าจะเป็นอะไรคะ พื้นที่ที่แรงเงาตรงนี้ที่เราต้องหาใช่ไหม อ่ะ มันคืออะไร เราอ่านโจทย์ก่อน สวนแห่งหนึ่งเป็นรูปวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ แปดสิบ นะ อ่ะ ลองวาดรูปดูอีกทีก็ได้ เส้นผ่านศูนย์กลาง แปดสิบ เส้นผ่านศูนย์กลาง แปดสิบ อ่ะ เรามาคิดก่อนเลย รัศมีเท่าไหร่เอ่ย รัศมีคือครึ่งหนึ่ง รัศมีคือครึ่งหนึ่ง อ่ะ รัศมี รัศมีเท่ากับ แปดสิบ หารสอง เท่าไหร่ลูก สี่สิบ รัศมีเท่ากับ สี่สิบ ฮะ โอเคนะ อันนี้วงใหญ่ ต่อไป ตรงกลางค่ะ เขาบอกว่าตรงกลางมีสระ อ่า โทษค่ะ มี ตรงกลางสวนมีสระน้ำพุรูปครึ่งวงกลมค่ะ ตรงนี้ รัศมี ยี่สิบ ครึ่งวงกลม รัศมีตรงนี้ ยี่สิบ โอเคนะ ถ้าต้องการปูพื้นหญ้า ส่วนที่ไม่ใช่น้ำพุ นะ ตรงนี้ค่ะ คือตรงนี้ ส่วนที่ไม่ใช่น้ำพุ จะต้องใช้หญ้ากี่ตารางเมตร คิดเหมือนข้อที่หนึ่งเป๊ะเลย คือมีวงกลมหนึ่งวงใช่ไหมคะ วงใหญ่ แล้วก็ข้างในเนี่ยค่ะ น้ำพุเป็นครึ่งวงกลม มันก็คือวงกลมวงเล็กวงหนึ่ง แต่เราเอาแค่ครึ่ง จำได้ไหมคะ แค่ครึ่งเดียว ให้คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ครึ่งเดียวนะคะ แบบนี้ครึ่งเดียว โอเคไหม แล้วเราก็เอามาทำอะไรกัน ลบกัน โอเคไหมคะ อ่า เหมือนกันนะ หาสองอัน หาสองอันคือ อ่ะ ครูจะลบตรงนี้แล้วนะ อ่ะ ขออนุญาตย้าย ย้ายไปไว้ตรงไหนดีเนาะ โอเคนะ ทีนี้ วงกลมมีสองวง วงใหญ่กับวงเล็ก วงเล็กเนี่ย R เท่ากับ R เท่ากับยี่สิบ วงใหญ่ R เท่ากับสี่สิบ อ่ะแต่อันนี้เอาแค่ครึ่งเดียวนะเอาแค่ครึ่งเดียว อืมอ่ะโอเค ทีนี้เราก็จะเป็นแบ่งครึ่งก่อน พื้นที่ วงใหญ่เหมือนเดิมเลย พาย r กำลังสอง โอเคนะคะพายข้อนี้ใช้อะไร ข้อนี้สังเกตนะคะอ่ะครูเขียนรัศมีก่อนรัศมีวงใหญ่คือสี่สิบตรงนี้ค่ะ รัศมีวงใหญ่คือสี่สิบ ถ้าเราใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ดหารสี่สิบลงตัวไหมคะ ไม่ลงข้อนี้ต้องใช้เป็นอะไรคะ สามจุดหนึ่งสี่ โอเคนะอ่ะให้คิดเลขเองนะให้คิดเลขเองนะคะอ่ะคราวนี้ครูจะเขียนพื้นที่ อ๋อครูสลับสีกันเหรอเนี่ยอ่ะครึ่ง วงกลม ขออภัยค่ะครูเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีเนาะ อ่ะ มันจะได้เข้ากับปากกา อ่ะโอเคสีจะได้ใกล้เคียงแล้วจะได้ไม่งง พื้นที่วงกลมและครึ่งวงกลมนะคะก็คือพาย r กำลังสองคูณเศษหนึ่งส่วนสอง โอเคไหม อ่ะคูณเศษหนึ่งส่วนสอง ทีนี้ พอแบ่งครึ่ง พายข้อนี้จะใช้เป็นอะไร ข้อนี้จะใช้เป็นอะไรพายคูณ r r คือรัศมีรัศมีข้อนี้เท่ากับยี่สิบ คูณยี่สิบคูณเศษหนึ่งส่วนสองสังเกตว่า เจ็ดหารยี่สิบลงตัวไหมคะไม่ลงข้อนี้ก็ต้องใช้ สามจุดหนึ่งสี่ อ่าโอเคไหม ทีนี้นักเรียนตัดค่ะตัดตัดอะไรได้บ้างสองตรงนี้ค่ะนี่ โอเคไหม ข้อนี้ก็คูณเลขไม่ยากอ่ะโอเคนะคะครูจะให้นักเรียนทำต่อคือพื้นที่ที่เขาต้องการตรงนี้ก็คือพื้นที่วงกลมวงใหญ่แล้วลบด้วย ลบด้วยครึ่งวงกลม อ่าลบด้วยครึ่งวงกลมตรงนี้ โอเคไหม อ่าหาพื้นที่วงกลมวงใหญ่ตรงนี้ออกมาแล้วก็ลบด้วยพื้นที่ตรงนี้ โอเคนะคะ อ่าครูผ่านนะข้อสอง อ่ะทีนี้ไปดูข้อสามข้อสามบอกว่ามะนาวตัดรูปวงกลมจากกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะครูวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ด้านทุกด้านทำไมกันคะยาวเท่ากันยาวด้านละสิบสี่ อ่ะยาวด้านละสิบสี่ยาวด้านละสิบสี่ทีนี้นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่าให้มีพื้นที่มากที่สุดหมายถึงตัดให้ชิดขอบเลย เศษกระดาษจากการตัดคิดเป็นกี่ตารางเซนอ่าเศษกระดาษด้วย ทีนี้ดูนะ เดี๋ยวเราจะตัด เราจะตัดให้มันชิดขอบให้มากที่สุดให้เป็นรูปวงกลมนะคะ อ่ะ แบบนี้ สมมติว่าชิดแล้วนะ ตรงนี้จริงๆต้องชิดกว่านี้ อืม ครูจะขีดเส้นให้มันทึบๆหน่อย อ่ะ โอเค ทีนี้ดูนะคะ เราจะ อ่ะ เราจะเอาพื้นที่ส่วนที่ตัดทิ้ง ตรงไหนคะ พื้นที่ส่วนที่ตัดทิ้งก็คือตรง ตรงนี้ ตรงนี้นั่นเอง พื้นที่ส่วนที่ตัดทิ้ง อ่า พื้นที่ส่วนที่ตัดทิ้ง อันนี้ค่ะ ตรงนี้คือหาพื้นที่ตรงนี้ คิดยังไงคะเนี่ย คิดยังไงคะ คิดยังไงคะ ทวนใหม่อีกรอบนะ เรามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูป แล้วเราก็มีวงกลมหนึ่งวง ครูต้องการพื้นที่ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ คิดยังไงคะ ก็หาพื้นที่อะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส หาพื้นที่วงกลม แต่ตรงนี้ไม่เอา ทำไงคะ ลบอะไรคะ เออ อ่า ข้อนี้จะให้ทำเองนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ลบ พื้นที่ วงกลม แค่นี้แหละค่ะ คือคำตอบ โอเคไหม แต่ แต่นักเรียนคะ พื้นที่วงกลม นักเรียนต้องรู้อะไรคะ รัศมีใช่ไหม หรือเราเรียกตรงนี้ค่ะ อันนี้เรียนดูนะ เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง ใครทราบบ้างคะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่ มีความยาวเท่าไหร่ เส้นผ่านศูนย์กลาง ครูถามว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ยาวเท่ากันไหม เท่าไหมคะ เท่า เส้นนี้ล่ะ ยาวเท่ากันไหม เท่า อ่ะ ถ้าเกิดครูเขียนอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้ยาว สิบสี่ ใช่ไหม เส้นนี้ยาวเท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าครูลากตรงนี้ เส้นนี้เท่ากันไหมคะ เท่ากัน อ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ คิดรัศมีเองเนาะ รัศมีเท่ากับเท่าไหร่คะ รัศมีเท่ากับเท่าไหร่ โอเค หาคำตอบเองนะคะ ข้อนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้น ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะเจอกันในชั่วโมงออนไลน์นะ หน้าสุดท้าย สวัสดีค่ะ